สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาฝึกอ่านคำคล้องจองภาษาอังกฤษกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ One หนึ่ง ครึ่ง half calf น่อง ห้อง room groom เจ้าบ่าว อ่าว bay day วัน ฟัน tooth booth แผงลอย คอย wait bait เหยื่อล่อ หม้อ pot spot จุด ขุด dig big ใหญ่ แม่ไก่ hen pen ปากกา ครีบปลา fin in ใน ใคร who two สอง ทอง gold fold พับ นอนหลับ sleep sheep แกะ แพะ goat boat เรือ เกลือ salt halt ชะงัก กับดัก trap wrap ห่อหุ้ม เด็กหนุ่ม lad glad ดีใจ ไป go no ไม่ ใกล้ near fear กลัว มัว dim rim ขอบ เห็นชอบ agree three สาม หมายความ mean wean หย่านม จม sink stink เหม็น มองเห็น see fee ค่าธรรมเนียม เสียม hoe foe ข้าศึก ลึก deep keep เก็บรักษา ตัณหา lust just เพียงแต่ กากแร่ slag flag ธง ยังคง still seal ขอบธรณี ข้าวสาลี wheat heat ความร้อน แต่ก่อน ago four สี่ แผนที่ map nap งีบหลับ นับ count mount เนินเขา เดา guess chess หมากรุก ปลุก wake quake สั่นไหว ที่ไหน where there ที่นั่น ราวกั้น bar car รถยนต์ มวลชน mass pass ผ่าน อ่าน read bead ลูกปัด ตัด cut shut ปิด ชีวิต life five ห้า ใบหน้า face mace คทา ลา donkey monkey ลิง การยิง shot hot ร้อน ช้อน spoon soon ในเร็ววัน อัน piece niece หลานสาว สีขาว white write เขียน บังเหียน rain vein หลอดเลือดดำ จำนำ pawn dawn รุ่งอรุณ ปะชุน barn บ้าน โรงนา ผ้า fabric.